เรามาสร้างความเข้าใจ ที่เกี่ยวข้องกับทุนทางวัฒนธรรมและศาสนากัน เนาะใน topic นี้นะคะ ทุนทางวัฒนธรรม และศาสนาเนี่ยนะคะคือทุนที่บอกว่าเราเข้าใจรากของสังคมนั้นๆมากน้อย นะคะเพียงใด นะคะก่อนที่เราจะเปิดปากพูดในพื้นที่สาธารณะ หรือบนโลกออนไลน์ที่เวลาเราโพสต์ออกไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าความรู้ของเราหรือวิดีโอของเราใครเข้ามาเสพบ้าง นะฮะเพราะมันเป็นสาธารณะทุกคนสามารถเข้ามาเสพได้ทั้งคนที่ติดตามและคนที่ไม่ได้ติดตามเพราะอัลกอริทึมเนี่ยมันยิงไปหมดทุกพื้นที่ ที่มันสามารถทำงานได้มันไปทั่วโลกนะคะแพลตฟอร์มเนี่ยมันไปทั่วโลกที่มันยิงไปถึงนะคะคนมันเข้าไปถึง นะคะ ดังนั้นนะคะบนโลกออนไลน์นะทุกคนมีสิทธิ์พูดนะตามความเข้าใจของอาจารย์ yasotharaนะทุกคนมีสิทธิ์พูดแต่ไม่ใช่ทุกคนมีความเข้าใจเพียงพอ ไม่ใช่ทุกคนมีความเข้าใจเพียงพอที่จะพูดในเรื่องอ่อนไหว อย่างวัฒนธรรม และศาสนากับความเชื่อ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวและเปราะบางมากวัฒนธรรมและศาสนาไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นของทุกคนในฐานะที่ อาจารย์นับถือพระพุทธศาสนาและเวลาอาจารย์จะมาพูดที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเงี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องของทุกคนที่เป็นชาวพุทธนะฮะ เราอย่าล้อเล่นกับความศรัทธากับความเชื่อ พระปฏิบัติตัวไม่ดีพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันปฏิบัติตัวไม่ดีเป็นเพียงเพราะข้อประพฤติปฏิบัติเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับ พระธรรมคำสอนหรือไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาที่มันดีอยู่แล้วเลย ศาสนาเราต้องยกเอาไว้ที่สูงเป็นของสูงส่งเป็นของดีพวกเราเป็นลูกหลานคน เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นคนธรรมดาที่เราศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนศาสนาแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในรูปแบบในกรอบของศาสนา เราปฏิบัติได้เราก็อยู่ได้มีความสุขเราปฏิบัติไม่ได้สมมติว่าเราไปแล้วเราอยากมีเมียแล้วนะเราอยากไปสอบเป็นครูบาอาจารย์นะเราอยากจะมีชื่อเสียงเราอยากจะไปทำงานเราอยากจะหาเงินเยอะๆนะเราก็เพียงลาสิกขาออกมาก็มาประกอบสัมมาอาชีพโดยใช้หลักธรรมคำสอนไปประกอบสัมมาอาชีพก็ยังเป็นชาวพุทธได้ นะคะเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มันก็จบอย่างนี้เองนะคะ ดังนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของความอ่อนไหวเหลือเกินดังนั้นพุทธศาสนามันเป็นเรื่องของทุกคนที่เป็นชาวพุทธไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของอาจารย์ดังนั้นการที่จะออกมาพูดเนี่ยจึงจำเป็นที่ต้องระวังและต้องมีความรู้แบบเพียงพอนะคะต้องมีความรู้แบบเพียงพอ แต่ เป็นระบบความหมายที่ผู้คนจำนวนมากใช้ยึดโยงชีวิตศรัทธาและอัตลักษณ์ของตนเอง ผู้ที่มีทุนทางวัฒนธรรมและศาสนา จะไม่รีบตัดสิน ไม่เหมารวมและไม่ใช้กรอบความคิดของตนเองไปตัดสินความเชื่อของผู้อื่นอย่างผิวเผิน ก่อนจะพูดเรื่องศาสนาผู้พูดต้องแยกแยะ ออกก่อนว่า อะไรคือหลักคำสอนอะไรคือข้อปฏิบัติ อะไรคือพฤติกรรมของบุคคล เพราะความผิดของคนไม่เท่ากับความผิดของหลักศาสนา และพฤติกรรมของบุคคลไม่สามารถใช้แทนความหมายทั้งหมดของความเชื่อได้ การมีทุนทางวัฒนธรรมและศาสนาหมายถึงการเข้าใจบริบทการเข้าใจประวัติการเข้าใจเหตุผลนะคะ ว่าทำไมผู้คนจึงเชื่อเช่นนั้น และเชื่อมาอย่างยาวนาน ผู้พูดที่มีทุนนี้จะต้องตั้งคำถามด้วยความเคารพนะฮะด้วยความเคารพอธิบายด้วยความระมัดระวัง และเลือกถ้อยคำโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ฟังเป็นสำคัญโดยเฉพาะในประเด็นอ่อนไหวเช่น ด้านศาสนา ด้านความเชื่อและด้านพิธีกรรม ดังนั้นเจตนาของผู้พูดสำคัญไม่แพ้ความถูกต้องของเนื้อหาถ้าเจตนาเพื่อให้ความรู้นะฮะเจตนาเพื่อให้ความรู้เนื้อหาจะพาผู้ฟังไปสู่ความเข้าใจแต่ถ้าเจตนาเพื่อกระแส เนื้อหาจะพาผู้ฟังไปสู่ความแตกแยก นะคะทุนทางวัฒนธรรมและศาสนาจึงไม่ใช่แค่รู้หรือไม่ใช่เราจะรู้เพียงแค่เท่านั้นแต่คือความรู้และเลือกที่จะนำเสนอให้ถูกต้องที่สุดด้วย ฝากไว้ให้คิดจากอาจารย์ดร. yasothara ศิริภาประภากร จากทุนทางวัฒนธรรมและศาสนารู้ก่อนพูดรู้ก่อนแชร์เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของผู้พูดเป็นสำคัญกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ